ชุมนิยมสู้เนี่ยแต่งออกขนมขนมไงนี่ือยิงจับราว์มเมริออนยิงเหมือนตอยิงมันจอบอะไนี่หรอนั่นจริงยรงไปตอมมาขังกรองเติดยาดคิดว่าต้นไม้มีประโยชน์หมักนอกจากใช้เป็นอาหารเป็นยาและทำข้องเลนอย่างให้ร่มเงาและต้นไม้อย่างช่วยหายอากาศสุดชื่นด้วยยายชอบทำกับข้าวและขนมยายทำอาหาร อร่อยนะย,ยายเราให้ผัดแหละพิมพฟังว่าคนไทยฉลาดรู้จักปรุงอาหารไฮมี่รสต่างๆกันรู้จักตกแต่งตกแต่งดัดดัดแมลงสมิสไรตัดดัดแมลงให้สวยงามน่ากินและรู้จักถนอม อาหารไว้กินนานๆเมืองไทยอุดเมืองไทยอดเออมืองไทยอุดมส,สมบูรณ์นะสมบูรณ์เมืองไทยอุดมสมบูรณ์ด้วยข้าวปลาอาหารและพืชผักผลไม้ในฤดูที่มีผัและผลไม้หม,หมกักจุนกินใหม ผันก็จะถาก่อจะนำมากวนตกักรือฉาบแฉนโอเคเลาอยังมาบอกปลายฉันพัดคิดว่าต้นไม้มีประโยชน์มากพัดคิดว่าต้นไม้มีประโยชน์มากไม่ถ้าพัดกระทาดัมเชอร์มีประโยชน์นะดมัมพัดกระทาดัมเชอร์มีประโยชน์จะนะดูก่อนนะฮะผัดตัวองังผัดบองเปล่านะ คิดว่ากตถาตน้นไม้ดามเชอรมีเมียนประโยชน์ประะยาวประโยชน์ประะยาวมากจราหนึ่งก็บจิตเจา้านะนอกจากใช้เป็นอาหารนอกจากใช้เป็นอาหารไม่ทช้กราวปีปล่าปลาเทอร์จีอาหารกราวกระเออปลากราวปีปลาปล่าเทอร์จีอาหารนอกกราว ຈາກពីนอกចាស់គឺក្រៅពីឆៃប្រើឬក៏ប្រើប្រាស់ pen អាហារជាអាហារជាចំណៃអាហារជាមហូបប៉ិនយ៉ានិងធ្វើថੋਂងលេងតាមអឺតាមខំលេងណាជាឆ្នាំនឹងធ្វើជារបស់លេងជាឆ្នាំហើយនឹងធ្វើជារបស់លេងយ៉ាងឲ្យរម្ងៅនឹងឲ្យជាម្លោកឬក៏នឹងផ្ដាល់នៅផ្ដាល់ឲ្យជាម្លោកណា ເປັນອາຫານជាអាហារបញ្ញាជាធម៌ຢាធម៌នេះລະហើយនឹងຖຳធ្វើຂອງເຫຼນរបស់ເຫຼນຢ່າງໃຫ້ເນື້ອផ្ដល់ឲ្យຮົ່ມງົາຫມະລົບណាຫມະລົບត្រ່ຽកຮົ່ມງົາແລະต้นไม้ยังช่วยให้อากาศสุขชื่นด้วยໃຫ້ດໍາເຊີນື້ຊ່ວຍឲ្យឬກໍផ្ដល់ឲ្យໃນອາກາດສະທິດສ roh ທລາត្រ່ຽកພອງໃດណា ให้ดัมเชยน้ำช่วยปลาดอากาศเทียดูกับปะยากากาศเจ๊ยสโราลาตรศเจนะผ่องได้และใายนัง <göster> ต <ges 2> <diver> ้นไม้ด <injuries> ัมเฉยอย่างช่วยน้ำช่วยให้ปลาดักหรือก็เอาอ้อากาศเทียดอากาศสดชื่นอากาศเทียดสโลธลานะสโลธราเจ๊ยด้วยผ่องได้ยายชอบถามกับข้าวและขนมยายชอบถามกับข้าว ແລະຂະໜົມຍາຍចូលចិត្តធ្វើຫມົກហើយນឹងបងແອມນຸມນະນຸມເນດຍາຍຍາຍມັກចូលចិត្តທໍາធ្វើກັບຄ່າງຫມົກແລະໃຫ້ນឹងຂະໜົມបងແອມຫຼືກະນຸມນະນຸມເນດນັ້ນຍາຍມັກທໍາກັບເຂົ້າແລະຂະໜົມຍາຍທໍາອາຫານອະລ່ອຍໃຍເຝີມຫົກຊງັ່ນຫຼືກະໃຍຖືອາຫານຊງັ່ນນະຍາຍຍາຍຄືບໍ່ປ랬ວ່າໃຍຄືສັນນາວຕໍ່ເລື້ອຍຍາຍຄ້າມາດາຍນະຍາຍນີ້ ทำเถ Jose. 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 ื so ่อทำอาหารเถื่อหม้อหรือกเถื่ออาหารอร่อยชิ่งเงินนะอร่อยชิ่งเงินชิ่งเงินบิซาร์ยายลาวยายเหล่าให้ตนผัดและพิมพ์ฟังว่ายายเหล่าให้ผัดและพิมพ์ฟังว่าบันไดท่าเย้ยนีเย้เอาผัดหนึ่งพิมพ์สับดาบถาเย้ยนีเย้เอาผัดหนึ่งพิมพ์สับดาบถาคนไทยฉลาดรู้จักปรุงอาหารให้มีรส ត່າງត່າງកັນជនជាតិថៃឆ្លាតចេះចំអិនអាហារដែលមានរសជាតិផ្សេងៗគ្នាជនជាតិថៃឆ្លាតចេះចំអិនអាហារឲ្យមានរសជាតិផ្សេងៗគ្នាឬក៏ខុសៗពីគ្នាណាខុនថៃជនជាតិថៃឆ្លាតប្រែថាឆ្លាតខ្មែរយើងគឺឆ្លាតថៃគឺឆាឡាតរู้ចាក់ស្គាល់ឬក៏ចេះណាលੈនេះបកប្រែថាចេះប្រុងអាហារចំអិនអាហារ ប្រ ongs chum an ahan kư ahan prong ahan chum an ahan hay mi oy mien rut ruchiet tang tang psei psei rư ko kan kư khnie tang tang kan kư psei psei vi khnie khok khok khnie na ruchiet psei psei khnie jeung srob ma vanh chun chet thai chlat cheh chum an ahan oy mien ruchiet psei psei khnie okay video ni jeung som slash panang san kot nang bo prae na som okun som chriep lea